ไรเจ้าสิ่งที่ใครก็ตามเนี่ยทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไม่ว่าเล็ก,ลกๆน้อยๆดีหรือชั่วก็ตามมันก็จะเป็นเหมือนระเบิดเวลาติดเอาไว้ตรงนั้นนี่เนาะถ้าได้ช่องมาะลรก็ต้มเรานี่ยังมีข้อผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมากันเยอะแยะนะ ดยที่เราไม่รู้เลยเราไม่ได้รู้เรื่องเลยแม้ปัจจุบันนี้เรายังไม่ค่อยจะรู้เลยและก็ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยซึ่งเป็นอันตรายสำหรับชีวิตที่เวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในวัฏสงสารนี่นะจ๊ะที่วนเวียนอยู่ในภพทั้งสารการมภพครูปภพอรูภพนี่นะี่ะ เพราะว่าทุกชีวิตตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมตรงนี้เลยจ้ะสำคัญมากๆซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้ออกกฎนะแห่งกรรมแต่ไปนค้นพบกฎแห่งกรรมและด้วยมหาพรมหากรุณาสงสารสรรพสัตว์ทั้งหลายก็นำมาเทศนาสั่งสอน ว่าตรงนี้อย่าทำให้เว้นซะเวนจการฆ่าการลักทรัพย์ประพฤติผิดกรรมพูดปดดืด่มน้ำเมาอางนี้เป็นตนน้นเสพอะไรทั้งดื่มทั้งเสพต่างๆนี่เลเจะ้ะแล้วอาจารยได้ยินชัดไหมเจะ้ะเพราะว่ามันมีวิบากกรรมเป็นผลมันอันตรายมากเลยเดียวไปในมหานรก ยาวนานทุกในเมืองมนุษย์หรือคุกในเมืองมนุษย์เนี่ยมันไม่นานเท่าไหร่แม้ติดตลอดชีวิตแต่ถ้าตลอดชีวิตของคุกมหานรกยาวมากเลยนี่จะ้ะและยิ่งทำหมดจากกรรมนี้ยังไม่ทันได้เกิดเลยอีกกรรมส่งมาเอาไปอีกขุมหนึ่งนีอ่อย่างเช่นขุมห้าไปขุมหก ไปขุมเจ็ดกลับมาขุมสามหกเจ็ดสามหรือสามหกเอเอ,เอ,เอไอ้นี่มาหานรกองไม่ช่ให้หวยนี่นะเออดื่มเหล้าจเจ้าชู้เล่นกามานันอบายมุกแรง่างเันจะวนวนเห็นไหมจ้าเนี่ยกว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์มันยากแลกคุกนั่นคุกตลอดชีวิตชีวิตที่ ในมหานรกยาวนานกว่าในเมืองมนุษย์นี่นะจ๊ะนี่จ๊ะมันยาวมากมากเลยโดยเฉพาะในช่วงกลับไขลงแม้กับไขขึ้นที่ยังอยู่ในมหานรกก็ยังมีนี่จ๊ะไม่ได้เลยเนี่ยจ้ะตกเป็นมหากรก็มีนานแย่อันตรายจ๊ะ เราจึงยังมันจะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎเองครับอน,นันพุจารย์ท่านเห็นแล้วท่านสงสารท่านก็เลยเอาม,มาอบรมสั่งสอนนี่นะจ๊ะแล้วก็ถ่ายทอดโดยพระภิกษุสงฆ์พุทธบุตรนี่นะจ๊ะสืบทอดเรื่อยมากระทั่งถึงยุคของพวกเรานี่แหละซึ่งเราจะต้องรักษาสืบทอดต่อไปเพราะฉะนั้นเราจะดูเบาตรงนี้ไม่ได้ และที่ยังไม่ได้ส่งมอีกในอดีตนะฮะอันตรายจะเยอะแยะเลยเพราะว่าบุญบาปเขายังประทะกันอยู่พระกมอน,นีย่ยังไม่แพ้ไม่ชนะกันนี่เลยจ้ะมันยังสู่กันอยู่ดังนั้นดีสุดเราจะต้องดำในชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทมันทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไว้ นีいい่นะจ๊ะนี่สำคัญเนาะที่น้องบัวบุญเคยทำปีทำพลา